จากนี้ต่อไปเงินเดือนคุณเนี่ยจะขึ้นกับความสามารถคำถามคือความสามารถคุณเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเราจะไปทำแบบเดิมไม่ได้แล้วปรับค่าจ้างประจำปีนะทีละ 6% 7% ไม่มีแล้วเราต้องยอมรับการที่ค่าจ้างต่ำคุณทำงานเหมือนเดิม
ค่ะ
skill เท่าเดิมแล้วจะให้ผมจ่ายเงินเดือนขึ้นให้คุณไปเรื่อยๆมันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง People Lab นะคะ Lab ที่จะพาทุกคนมาเข้าใจมุมมองของ HR วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงในประเด็น เอ๊ะ อันนี้แผ่นดินไหวหรือเปล่าคะ
แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
เป็นแผ่นดินไหวแบบย่อมๆนะคะแผ่นดินไหวไม่ใช่แผ่นดินไหวที่ครั้งที่แล้ว
อ่า อ่า
แต่เป็นแผ่นดินไหวการกระเพื่อมของการปรับค่าจ้าง
ครับ
เขาเรียกว่าค่าจ้างขั้นต่ำของข้าราชการ ใช่ไหม
อัตราค่าจ้างเริ่มต้น
อัตราค่าจ้าง
ผู้ไม่มีประสบการณ์นะฮะ
อัตราค่าจ้างเริ่มต้นของผู้ไม่มีประสบการณ์ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยได้มีการปรับมาแล้ว 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกคือวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 และครั้งที่ 2 ล่าสุดเลยวันแรงงานที่ผ่านมา วันที่ 1 พฤษภาคม
ครับ
2568 การปรับครั้งนี้ดีไหมคะ
ได้แน่นอนฮะคือท่านผู้ชมเนี่ยอัตราใหม่ของข้าราชการเนี่ยคุณวุฒิปริญญาตรีไม่มีประสบการณ์ก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับ 18,150 อันนี้เรียกว่าเรทเสมอกับเอกชนเลยนะในปัจจุบันนะ
ค่ะ
ถ้าถามผมอย่างที่คุณตาลถามผมเมื่อกี้นะผมก็ว่ามันเป็นเรื่องดี คนได้มีเงินเดือนพอกินพออยู่จริงๆไอ้ 18,000 เนี่ยมันแค่พอกินพออยู่นะถ้าเทียบกับสมัย2ปีก่อน 15,000 เนี่ยมันไม่พอกินพออยู่
ค่ะ
อย่างนั้นเพราะการปรับครั้งนี้ก็น่าจะทำให้บรรดา พี่ๆน้องๆข้าราชการเนี่ยพอมีฐานเงินเดือนที่มันเหมาะสมกับการครองชีพ นะฮะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องดีฮะเป็นเรื่องดี
เพราะว่าเราได้ปรับค่าจ้างเพิ่ม แต่ทีนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่เป็นข้าราชการเก่า เราจะมีการปรับยังไงคะอาจารย์
จริงๆ ถามว่าเป็นเรื่องดีมันก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้ประชาชนมีรายได้ที่ดีใช่ไหม
ค่ะ
แต่การปรับครั้งนี้เนี่ยเราต้องบอกว่ามันเป็นการปรับฐาน คือปรับอัตราค่าจ้างเริ่มต้นปรับนู่นเลยข้างล่างเลยให้กับน้องๆนะครับพี่ๆเนี่ยอย่าลืมนะเราก็มีการขึ้นค่าจ้างประจำปีกันมาใช่ไหมปรับค่าจ้างประจำปีท่านทำงานมา10ปีก็ได้ปรับไป10ครั้งแต่วันนี้อัตราเริ่มต้นมันยังเท่าเดิมอยู่เลย นะซึ่งอัตราเดิมของเขาเนี่ย 15,000 เนี่ยมันใช้มาตั้งปี57 10กว่าปีก่อนแล้วเด็กรุ่นใหม่เข้ามาก็ยัง
ค่ะ
15,000 มันไม่ได้ปีก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีที่ปรับขึ้นมา1ก๊อกก่อน1ช็อตก่อนว่าเป็น 16,500 ปีนี้ 18,150 ก็ครบถ้วนตามนโยบายที่รัฐบาลอยากจะปรับอัตราค่าจ้างของข้าราชการทีนี้การปรับครั้งนี้
ค่ะ
พอปรับน้องใหม่ นะครับบางจุด สำหรับคนที่เงินเดือนน้อยๆใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุหรืออัตราค่าจ้างเริ่มต้นเนี่ยนะ
อ่า <laughs> ใช่จุดเกิดเหตุค่ะ
พี่ๆที่เงินเดือน 19,000 20,000 21,000 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะรู้สึกว่าโดนเบียดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการปรับ
อืม อืม
ค่าจ้างของคนเก่าด้วย
อืม
ก็เป็นหลักคิดมาตรฐานสำหรับนักบริหารค่าจ้างผลตอบแทนว่าเวลามีการปรับอัตราค่าจ้างเริ่มต้นเราก็จะปรับผลกระทบให้กับคนเก่าด้วย
อืม
แต่การปรับผลกระทบในคุณตาล
ค่ะ
มันก็ต้องมีจุดตัดตอน
ค่ะ
บางทีสูตร HR ชอบเรียกกันจุดตัดจุดตัด
จุดตัด
ชื่อเต็มๆมันเนี่ยคือจุดตัดตอน แต่ว่าคนเงินเดือน
<laughs>
เท่าไหร่
อืม
ที่จะมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาได้ปรับถ้าเกินกว่านี้ไม่ไหวแล้วไม่ได้ปรับนะเงินเดือนมันไกลกว่าจุดเกิดเหตุเยอะแล้ว
อืม
คราวนี้ที่ผมเห็นนี่คือข้าราชการใช้จุดตัดที่
ค่ะ
37,600 ก็แปลว่าถ้าเงินเดือนต่ำกว่า 37,000 เนี่ย ได้ปรับ
อืม
ถ้าเกินกว่านี้โอ้โหพี่เงินเดือนพี่เกินจุดเกิดเหตุละพี่ก็จะไม่ได้รับปรับ
อืม
ถ้าหากว่าเงินเดือน 37,600 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยได้ปรับ10 บาท
ค่ะ
มันก็จะสไลด์กันไปไงคือยิ่งเงินเดือนเยอะก็ได้น้อย
อืม อืม
ยิ่งเงินเดือนน้อยก็ได้เยอะหน่อย
อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยวิธีการปรับเราจะเป็นหลักการคุณธรรม
ค่ะ
คือมันเบียบระยะห่างระหว่างค่าจ้างคนแต่มันจะไม่แซงกัน ใครเคยเงินเดือนมากกว่าก็จะได้มากกว่าแต่มันลดระยะห่างลง
อืม ลดหล่อนลดหลั่นกันลงมา
ใช่เพราะมันเป็นการบีบอัดจากข้างล่างขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองกันในมุมของราชการเนี่ยมันดีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเรามองในมุมของบริษัทเอกชนบ้างล่ะอาจารย์เราควรจะตระหนักถึงอะไรบ้างกับการปรับของข้าราชการครั้งนี้ค่ะ
มันน่าสนใจว่าการปรับฐานข้าราชการเนี่ยแสดงว่าคนที่ได้ปรับเนี่ย ข้าราชการนี่จำนวนสัก3 ล้านนะ ถ้าตัดทอนคนที่เงินเดือนต่ำกว่าจุดถัดลงไปผมว่าเซซะว่างานเนี่ยต้องมีหลักล้านคนได้เห็นนะว่าท่านได้เพิ่มค่าจ้างคราวนี้มากบ้างน้อยบ้างก็ลดหลั่นกันไปนะอย่างที่ว่ามาสักครู่นะผมแอบเห็นงบประมาณในการปรับของข้าราชการในปีนี้ก็ซักไปร่วมหมื่นล้านเนี่ยถ้ารวมปีก่อนด้วยก็ประมาณ 18,000 ล้าน
อืม
ที่ใส่เข้าไปในระบบนะครับเพราะฉะนั้นการปรับคราวนี้เนี่ย career ราชการน่าสนใจ น่าสนใจนะยิ่งกว่านั้นอีกเราเพิ่งเห็นเรทล่าสุดพนักงานราชการ ซึ่งเป็นการจ้างแบบเป็นสัญญาจ้างกำหนดระยะเวลาแน่นอนแบบหนึ่งสวัสดิการอาจจะน้อยกว่าข้าราชการนะก็ใช้หลักคิดว่าจะสูงกว่าข้าราชการ
ค่ะ
20% ก็เปิดอัตราเริ่มต้นมาที่
อืม
21,780 โอ้ทำงานภาครัฐได้เงินเดือน 21,000 สำหรับน้องใหม่เนี่ยโอ้สวยเลยนะสวยเลยสวยเลยเทียบเท่ากับเอกชนบิ๊กเนมเลย
อืม อืม อืม
นะอันนี้คือฉบับรัฐที่เป็น
ค่ะ
แล้วอย่างที่คุณตามถามผมเอกชนเป็นไง
อืม
ถ้าคุณจ่ายน้อยกว่าข้าราชการแล้วใครจะเข้ามาทำงานกับคุณ คุณจะเอา talent ในตลาดอัตราการเกิดลด
อืม
คนเก่งมันก็ไม่ได้มีเยอะแล้วคุณจ่ายแค่ 18,000 เหมือนเดิม แล้วจะเหลือเหรอ
อืมเขาก็เอาไปกินหมด
นะครับเพราะฉะนั้น เขาเอาไปกินหมดเพราะฉะนั้นคราวนี้คุณก็เอกชนเองก็ต้องคิด
<chuckles> ค่ะ
ว่าก็คงต้องหนีราชการต่อนะครับผมคิดว่าอัตราค่าจ้างเฉลี่ย เริ่มต้นปริญญาตรีสำหรับเอกชนเนี่ยเราคงจะได้เห็นเรทสัก 19,000 20,000 กัน
อืม
ให้หนีราชการหน่อย
อืม
นะฮะถ้าเป็นพวก big name เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงระดับแบบ 24,000 27,000 สำหรับคุณวุฒิทั่วไปนะจริงๆพวกสาย
ค่ะ
tech เนี่ยเข้าไประดับ 30,000 35,000 กันนานแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นคุณวุฒิสายสังคมศาสตร์สายวิทยาศาสตร์ที่เข้าทำงานแบบไม่มีประสบการณ์
ค่ะ
อัตราค่าจ้างของประเทศจะถูกปรับขึ้นนี่ถึงได้บอกคุณตาแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวนะ <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นการปรับครั้งใหญ่ของประเทศเลยก็เอกชนก็คงต้องหนีต่อ นะแต่สำหรับผมเองผมก็คิดว่าเอกชนเองช่วงนี้มันก็แบบ
อืม
ลำบากนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีฝืดเคืองในการปรับอัตราค่าจ้างเริ่มต้นนะฮะก็คงจะจำเป็นต้องปรับนะฮะแต่คอสที่เป็นค่าใช้จ่ายใหญ่อะมันไม่ใช่น้องน้อยหรอกเพราะปีหนึ่งปีหนึ่งก็ไม่ได้รับเยอะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการปรับผลกระทบคนเก่า
อืม
ซึ่งเราสามารถเลือกเล่นได้นะไม่ต้องปรับขึ้นไปถึงระดับเงินเดือน 37,000 อะไรเหมือนข้าราชการก็ได้ นะคุณก็อาจจะเลือกตัดตอนที่สัก 20,000 25,000 ก็อยู่ที่เรามีเงินเท่าไหร่
อืม
เซซะว่าใช้งบประมาณในการปรับผลกระทบคนเก่าเนี่ยสักประมาณ 1% ของฐานค่าจ้างรวมก็น่าจะพอที่จะรับได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการปรับของเอกชน
อืม แสดงว่าเอกชนเนี่ยก็ต้องดูว่าเราจะปรับยังไงให้ยังดึงดูดคนรักษาคนดีคนเก่งของเราไว้ให้ได้อยู่ถูกไหมคะ
ใช่นี่มันเป็นความยากของการบริหารแล้วนะ
อา
ว่าคุณต้องปรับอัตราต้อง ดึงดูดคนดีคนเก่งรักษาคนเอาไว้ไม่ให้ถูกข้าราชการแย่งไปทำงานคราวนี้กลายเป็นว่าคุณ ต้องแข่งกับราชการแล้วนะฮะทีนี้ในอีกฟากหนึ่งอ่ะคือค่าใช้จ่ายคุณ
ค่ะ อืม
นะเศรษฐกิจไม่ดีจ่ายงบประมาณเยอะๆก็ไม่ไหว นะครับเพราะฉะนั้นสองเรื่องเนี่ย มันจะมีตัวกลางที่เข้ามาเป็นตัวช่วย
ค่ะ
ตัวกลางคือปริมาณคน
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
ถ้าเราใช้คนน้อยลง เราจ่ายแพงขึ้น นะสุดท้ายคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายรวม มันเท่าเดิม ก็อยู่ที่การจัดการแล้วล่ะผมว่า
การบริหารอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
วิธีการบริหารเนี่ยสำคัญเลยครับ
ทีนี้ย้อนอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะปรับคนที่ต่ำกว่าจุดตัด ทีเนี้ยถ้าคนที่มันเกินไปแล้วล่ะอาจารย์คนที่เกินหมายความว่าจุดสูงสุดของการปรับแล้วเนี่ย เราควรที่จะมีการบริหารจัดการยังไง
จริงๆถ้าตามสูตรนะ เราบอกว่าการปรับมันเกิดจากการปรับฐานน้องน้อย นะเพราะฉะนั้นคนที่เกินจุดตัดเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องละ
อืม
ก็จะไม่ได้รับการพิจารณาการปรับด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้
อืม
นะแต่อย่างไรก็ตามสำหรับเอกชนที่พอจะมีงบประมาณเนี่ย นะถ้าเกินจุดตัดเขาอาจจะไปเลือกคน ที่นะฮะทำงานดีๆแต่เงินเดือนน้อยเกินไป
อืม
มากระตุ้นบางกลุ่มก็ได้
เป็น select เอา
ใช่อันเนี้ยภาษาเราก็ต้อง selective
ค่ะ
มากๆต้องโฟกัสซึ่งมันใช้เงินไม่เยอะหรอก แต่จ่ายไปโดนคน นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีนอกจากการปรับฐานมันก็มีการบวกมาดูพวกที่เป็น
อืม
talent high performer high potential ที่เงินเดือนถูก2เงื่อนไขนะทำงานดีเงินเดือนถูกนะผมก็ต้องดึงมากระตุ้นบ้างอ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่เราทำได้
ค่ะแล้วหลังจากนี้ค่ะประเทศเราการบริหารค่าจ้างจะเป็นยังไงต่อไปคะ
มันน่าสนใจนะฮะมันน่าสนใจนะว่าการปรับฐานครั้งนี้ นะฮะมันเพิ่มคอสเข้าไปในข้างล่างใช่ไหมซึ่งจริงๆผมเชียร์นะผมไม่ได้เห็นว่ามันไม่ดีนะเพราะถ้าผมเปรียบเทียบเรากับญี่ปุ่นญี่ปุ่นอัตราค่าจ้างเริ่มต้นเขาเนี่ย ผู้ไม่มีประสบการณ์เนี่ย200,000 เยน CEO 2 ล้านเยนถ้า 200,000 เยนคูณด้วยจุด24ก็ประมาณสัก 50,000 บาทไทยอ่ะเห็นไหมแล้วเงินเดือนเขา 50,000 สำหรับน้องน้อยที่เพิ่งเข้ามานะ CEO ก็ประมาณ
อืม
500,000 นี่ CEO เงินเดือนพอๆกับบ้านเราแต่ทำไม
อืม น้องน้อยเรา
น้องน้อยเขา 50,000 อันนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างต้น
อืม อืม
career กับผู้บริหารสูงสุดมันไม่ได้ไกลกันมากเหมือนบ้านเรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงอันนี้สะท้อนให้เห็นว่าการปรับฐานเราคราวนี้ เราก็กำลังเดินไปสู่การเป็นประเทศที่มีผลตอบแทนให้ผู้คนที่ดี นะแต่การจัดการทั้งหมดมันต้องตามมา
อืม
เราจะไปทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว
อืม
ทำแบบเดิมอะไรขึ้นปรับค่าจ้างปีละ 6% ประจำปีนะปีละ 6% 7% ไม่มีแล้วเวลาเราปรับฐานขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสูตรที่ผมพูดเสมอนะฮะ
ค่ะ
1. จ้างดีๆ
อืม
2. ขึ้นช้า
อืมขึ้น
ขึ้นประจำปีหลังจากนี้เปอร์เซ็นต์จะลดลงขึ้นช้า
อืม
3 ตันเร็ว เราต้องยอมรับการที่ค่าจ้างตัน ค่าจ้างตันแปลว่าอะไรคุณทำงานเหมือนเดิมอะ
อืม
skill เท่าเดิมแล้วจะให้ผมจ่าย นะเงินเดือนขึ้นให้คุณไปเรื่อยๆมันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะจ่ายดีขึ้นช้าตันเร็วข้อสุดท้ายเน้นการปรับระดับ
อืม
คุณจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นดีๆ เมื่อคุณทำงานได้มากขึ้นยากขึ้นทักษะคุณเพิ่มขึ้นอย่างนี้ขึ้นเงินเดือนไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับคือเรียกว่างาน
อืม
กับความสามารถคนมันต้องไปด้วยกัน
อืม
มันจะไม่มีหรอกทำงานเดิมแต่เงินเดือนขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
จะไม่มีอีกต่อไปคุณต้องยอมรับการที่เงินเดือนตัน
อืม
ถ้าเงินเดือนตันคุณควรจะทำตัวยังไงคุณต้องรีบเพิ่มทักษะแล้วปรับระดับ
อืม
ไปทำงานที่ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเงินเดือนคุณก็จะไปต่อไปต่อไปต่อเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าการบริหารค่าจ้างในประเทศไทยในลำดับต่อไปหลังจากเราเพิ่มอัตราค่าจ้างเริ่มต้นเข้าไปแล้วใช่ไหมนะครับมันต้องมาทั้งแพ็ค
ค่ะ อืม
คุณต้องคิดถึงเรื่องของการปรับการขึ้นค่าจ้างประจำปีให้เปอร์เซ็นต์มันลดลง ข้าราชการที่เราพูดกันตอนต้นเนี่ยเดิมก็ปรับค่าจ้างประจำปีเซซะว่าประมาณ 6% ผมว่าเรามันต้องเริ่ม
ค่ะ
rethink แล้ว
อืม
ถ้าเราปรับฐานเนี่ยมันอาจจะไม่ต้อง6แล้ว
อืม
อาจจะเหลือ5 เหลือ4 ก็ได้
อาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้น
ต้องคิดตามแล้วเราเริ่มจ่ายดีแล้วก็จะขึ้นช้าเอกชนปลายปีก่อนปรับค่าจ้างกันประมาณ 4.5% เผลอๆปลายปีนี้อาจจะเหลือ4 อย่างนี้นะฮะเราก็จะเริ่มขึ้นช้าลงนะตันเร็วคือถ้าคุณทำงานเหมือนเดิม
อืม
งานเหมือนเด็กเข้ามาใหม่ไม่มีประสบการณ์ทำได้เนี่ยเงินเดือนคุณก็วิ่งขึ้นไปได้อีกสักประมาณ 30-50% มันก็ต้องตันละ
อืม
คุณจะไปต่อนะฮะคุณต้องปรับงานให้มันยากขึ้นสูงขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นอย่างนี้สตังไปต่อได้ นะครับก็เน้นการปรับระดับนะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ผมคิดว่าต้องมาทั้งแพ็คเลยวิธีการบริหารค่าจ้างต้องเปลี่ยนทั้งหมด นะฮะต้องเปลี่ยนทั้งหมดถึงจะรองรับคอสเรื่องนี้ได้นะครับ
แสดงว่าเงินเดือนเราเนี่ยสามารถตันได้แต่พอตันแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเอ้ยแล้วทักษะอะไรที่เราจะเพิ่มที่จะให้องค์กรเนี่ยจ่ายให้เราเพิ่มถูกไหมคะ
ใช่ครับครับไม่ใช่แค่ตันได้ควรจะต้องตัน
<laughs> ควรจะต้องตันด้วย
ควรจะต้องตันเพราะเราก็ต้องคิดในมุมของเจ้าของกิจการนะฮะหรือแบบผู้บริหารด้วยนะฮะ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างอ่ะคุณซื้อไข่เหมือนเดิมอ่ะ แต่พรุ่งนี้ไข่จะขึ้นราคาไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีคุณก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการที่เงินเดือนตันจะเป็นเรื่องธรรมชาติ นะในตะวันตกที่เรามองอัตราวิธีการบริหารของเขาในบางระดับตำแหน่งเนี่ยเขาใช้วิธีอัตราเดียวด้วยซ้ำไป ผมจ้างระดับนี้ผมจ้างเท่านี้นะ 80,000 บาทผมก็จ้างแค่นี้ไม่มีขึ้นค่าจ้างประจำปี อยากจะปรับค่าจ้างคุณต้องปรับระดับ นะต้องเปลี่ยนคุณค่าของงานนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีการบริหารค่าจ้างใหม่ที่ต้องมาทั้งแพ็ค
อืม
ยังไม่นับนะคุณตาลมันต้องไปพัวเรื่องเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างกันปริมาณคน
อ่า
สำหรับราชการเองเนี่ย ผมก็ฝากแนะนำเอาไว้นะครับว่าเราปรับฐานให้จ่ายผลตอบแทนดีๆแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้บริหารทางภาครัฐท่านก็คงคิดไปล่วงหน้าเหมือนกับผมนี่แหละว่านะฮะปรับค่าจ้างแล้วลำดับต่อไปก็ต้องไปปรับสเปคคน ให้สเปคคนเก่งขึ้นสูงขึ้นนะครับลำดับต่อไปก็ต้องไปลดปริมาณคนลง
อืม อืม
นะถ้าทำครบ3เรื่องเนี่ยสุดท้ายผมคิดว่าเผลอๆค่าใช้จ่ายมันเท่าเดิม
อืม
นะแต่ได้คนเก่งมาทำงานมากขึ้นโอ้นี่เป็นซีรีส์ที่เป็นเรื่องที่ดีประเด็นสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะครับจากนี้ต่อไปเงินเดือนคุณเนี่ยจะขึ้นกับความสามารถนะไม่ได้ขึ้นกับเวลาไม่ได้รอการปรับประจำปีและคำถามคือความสามารถคุณเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้จะเป็นความปลอดภัยทางแคเรียให้คุณด้วยนะครับเพราะว่าไม่อยู่ที่นี่ผมไปอยู่ที่อื่นก็ได้ถ้าผมมีความสามารถ
อืม
นะ ในทางกลับกันนะถ้าคุณเงินเดือนสูงแต่ความสามารถน้อยเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นความเสี่ยงภัยทางแคเรีย นะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคิดว่าถ้าอยากได้เงินเดือนดีๆคุณทำอะไรได้มากขึ้นในปี
อืม
ใหม่ๆนี้นะครับถ้าคุณเพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถเงินเดือนคุณก็น่าจะเพิ่มตามไปด้วย นะครับมากกว่าทำงานเหมือนเดิมแล้วขอเงินเดือนขึ้น
โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่อยากจะให้เราได้ช่วยกันคิดมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ทีนี้ คุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ